โอเคครับก็กลับพบกับผมนะครับว่าแบงค์นะครับจากคณะวิศวะจุฬาวันนี้ผมมาทำการเฉลยข้อสอบพื้นฐานวิศวะตัว 45 นะครับ ข้อนี้นะ ข้อนี้เขาบอกจากรูปวงจร A นะ V out เท่ากับ1ส่วน2 V in นะครับตามกฎแบ่งแรงดันนะครับ แล้วเขาถาม V out ของวงจร B นะครับ ก็ข้อนี้นะครับเราค่อยๆดูก่อนนะครับ ว่ามันทำยังไงนะครับแต่ผมจะอธิบายวงจร A ก่อนนะครับ ว่ามันความเป็นมามันมายังไงนะครับ สมมุติเขาบอกว่าวงจรเนี้ยมันอ่านได้1ส่วน2มันมาจากไหน ก็คือมันมาจากอันนี้นะครับ ผมวนลูปที่ 1 ก่อน ก็จะได้ว่า V in เนี่ยลบ IR นะครับ ลบ IR นะครับ เท่ากับ 0 จะได้ว่า 2 IR เท่ากับ V in เพราะฉะนั้น V in ของเราเนี่ย V in เอ้ยไม่ใช่ เพราะฉะนั้น I ของเราเนี่ยเท่ากับ V in ส่วน 2R นะครับ ทีนี้ผมก็วนลูปอย่างนี้นะครับ จะได้ว่าวนจากบวกไปลบนะครับ วนจากบวกไปลบก็เป็นลบของ V out นะครับ เท่ากับอันนี้นะครับแป๊บนึงนะครับ อันนี้จากบวกไปลบ จากลบไปบวกนะครับ ถูกแล้วนะครับ จากลบไปบวกนะครับ จากลบไปบวกของอันนี้ก็คือลบ I ลบ IR นะครับ เท่ากับ0นะครับ ตามกฎเคอร์ชอฟก็จะได้ว่า V out เนี่ย V out นะครับV out เฮ้ย จากลบไปบวกต้องเป็นบวกนะครับ ตามกฎเคอร์ชอฟโอเคเอาใหม่ V out เท่ากับ IR นะครับ แต่ทีนี้ I เนี่ยมันคือ V in ส่วน 2R นะครับ มันคูณกับ R ตัวนี้ มันตัดกันจะได้ว่า V in ส่วน 2 ก็จบ ส่วนข้อนี้เดี๋ยวมาดูกันนะวงจร B โอเค โอเค สมมุติวงจร B เขาต่อโวลต์มิเตอร์อย่างนี้นะครับ ผมวนอันนี้ก่อน วนลูปแรกกับวนลูป2ก่อน ผมวนลูปแรกกับวนลูป2อย่างนี้ ชึบ จะเห็นนะว่ากระแสไหลไปตรงนี้ตึ๊ดๆๆแล้วก็มาตรงนี้ ถามว่าว่ามันไม่ไหลมาอย่างนี้เหรอ ก็คือโวลต์มิเตอร์ในอุดมคติเนี่ยความต้านทานมันสูงมาก กระแสมันไม่ไหลนะตรงนี้ โวลต์เนี่ยเป็นศูนย์ก็เริ่มจากลูปด้านซ้ายก่อนนะครับ V ก็ลบไปบวกเป็นบวกนะครับ บวก V in ลบนะครับ บวกไปลบนะครับ ลบ I นะครับ R นะครับ เท่ากับ0 V in เท่ากับ IR นะครับ เพราะฉะนั้น I เนี่ยเท่ากับ V in ส่วน R นะครับ โอเคนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็มาวนลูปของลูปขวานะครับ ก็จากลบไปบวกเป็นบวกนะครับ บวกครับ I R นะครับ I ตัวเนี้ยไม่มีวนนะ เพราะว่า มันไม่มีกระแสไหลนะครับ V เท่ากับ IR เนี่ย I มันเป็นศูนย์ก็ไม่มีกระแสวนไม่มีนะครับ ก็บวกไปลบนะครับ ก็เป็นลบ V out นะครับ เท่ากับ0 V out นะครับ เท่ากับ IR แต่ I เนี่ยก็คือ V in ส่วน R นะครับเราคูณ R ตัวนี้ไปอีกตัวนึงนะครับ ก็จะได้ว่า V out เท่ากับ V in ครับผม ก็ตอบ choice ข้อที่ 2 นะครับ โอเค ก็ถ้าใครมีข้อสงสัยข้อนี้ติดต่อช่องทาง IG นะ bank นะครับ _tharnut ได้เลยนะ ผมยินดีตอบทุกข้อความทุกคำถามนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ